สี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้ไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมเคสข้างๆเนี่ยเตียงข้างๆกันเนี่ยมีเป็นผู้หญิงแล้วก็มีลูกเล็กๆสองคน ก็เลยเฝ้าอยู่ก็เลยสอบถามเขาว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าโดนสามีแทงอะค่ะแทงที่ที่คอเอ่อก็เลย ลองถามพวก พยาบาลที่ดูแลแล้วก็พวกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า รายเนี้ยเจอเวลาที่สามีเมาทีไรเนี่ยก็จะมี การกระทำความรุนแรงอย่างเงี้ยเกิดขึ้นจนกระทั่งเมื่อก่อนก็ด้วยวาจาด้วยอะไรตอนหลังก็เริ่มทำร้ายร่างกาย พอมาจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าออพอเมาแล้วก็ใช้มีดเนี่ยแทง ก็เลยลงไปเยี่ยมแล้วลงไปดู ก็กลับมานั่งคุยกันทีนี้รองปลัดเขาก็คุยให้ฟังว่าถ้าอย่างนี้เราก็ทำเป็นโครงการขึ้นมา ก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการลงมา แล้วก็ได้ดูของสมเด็จพระเจ้าหลานเธออะค่ะพระองค์พาเนี่ยที่ท่านทำเรื่องของความรุนแรงของเรื่องสตรีแล้วก็เด็กเนี่ยก็เลยเกิดแรงจูงใจนี้ขึ้นมา ก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการของเราขึ้นมาที่ตำบลเรา
ในส่วนของการดำเนินงานในเรื่องของการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว มันเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็คือเราได้มีการสำรวจข้อมูลชุมชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะครับในระดับชุมชนเนี่ยพบว่ามีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับสามก็คือระดับปานกลางนะครับทีนี้พอเราทราบว่าในชุมชนมีความเสี่ยงเรื่องความรุนแรงเนี่ยอยู่ที่ระดับสามนะครับคนในชุมชนก็ได้เริ่มตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็คือเขาไม่รู้ว่าไอ้ความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงนะครับพอมีการสำรวจข้อมูลก็ทำให้ทราบว่าตอนนี้ในชุมชนมีปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะครับเมื่อได้สำรวจปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของตำบลไร้ความรุนแรง
ในการเฝ้าระวังในการส่งเสริมอันนี้เนี่ยในบทบาทของทีมสหวิชาชีพในฐานะตัวแทนของทีมเนาะในหน่วยของโรงพยาบาลแล้วก็ในทีมของเครือข่าย สุขภาพของระดับอำเภอนะคะเนี้ยในส่วนของการส่งเสริมการเฝ้าระวังเนี่ยเราจะมีการทำงานมีการบูรณาการกับในส่วนของชุมชนกับองค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆภาคีที่เกี่ยวข้องเราเริ่มต้นจากการที่เราคืนข้อมูลให้นะคะว่าในพื้นที่ของตำบลหรือหมู่ไหนที่มันมีปัญหาในเรื่องของการกระทำรุนแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะในประเภทอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้เนี่ยพอเราคืนข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราจะวางแผนการเสนอข้อมูลแล้วเนี่ยให้ในชุมชนเห็นความสำคัญแล้วก็เขียนในเรื่องของ โครงการขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนงบประมาณจากแหล่ง งบต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท้องถิ่นเองหรือในส่วนของ พม.ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากพม.ด้วยในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของการถูกกระทำรุนแรงในครอบครัว ในอีกด้านหนึ่งในส่วนของชุมชนเองก็มีการสนับสนุนงบให้แต่ละของหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นจากการที่เราส่งคืนข้อมูลตรงนี้เขาก็จะทำให้ในส่วนของชุมชน ผู้นำชุมชนเข้ามารับรู้ปัญหาของแต่ละหมู่แต่ละชุมชนมากขึ้น
หลังจากเราได้รับแจ้งจากเครือข่ายท้องถิ่นนะคะเราก็ดำเนินการประสานกับพื้นที่เลยว่าว่าเราจะต้องลงพื้นที่เราต้องดูว่าเคสนี้เป็นเคสด่วนหรือเคสให้คำปรึกษาต้องสอบข้อเท็จจริงกับท้องถิ่นที่เขาแจ้งประสานมาก่อนนะคะว่าสถานการณ์ความรุนแรงของแต่ละเคสอะมันเป็นมายังไงบ้างถ้าเกิดว่ากรณีที่เคสสามารถให้คำปรึกษาได้เนี่ยท้องถิ่นอ่ะอาจจะให้คำปรึกษาไม่หมดเราอาจจะบอกขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ให้เขาเพื่อดำเนินการนำเรื่องแจ้งไปยังปกครองอำเภอเพื่อที่จะดำเนินการรับตัวบุตรที่เสพยาเสพติดไปบำบัดรักษาแล้วกรณีเด็กที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงจากบุคคลในครอบครัวเราก็จะพิจารณาว่าการถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยเขาได้ทำร้ายทุบตีแบบรุนแรงหรือว่าแค่ดุด่าว่ากล่าวถึงขั้นเด็กต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพไหมถ้าเกิดว่าเด็กได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพเราก็จะลงพื้นที่เพื่อรับเด็กมาคุ้มครองสวัสดิภาพตามกระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ค่ะหลังจากนั้นเราก็พาเด็กไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็นำกลับมาอยู่ในบ้านเราเพื่อบำบัดฟื้นฟูร่างกายจิตใจกายใจอะค่ะแล้วก็ติดตามเยี่ยมบ้านประเมินครอบครัวถ้าเกิดว่าเด็กไม่สามารถคืนสู่ครอบครัวได้เนี่ยเราก็จะหาครอบครัวทดแทนให้เด็กอยู่นะคะครอบครัวทดแทนนี้อาจจะเป็นเหมือนญาติพี่น้องหรือที่เขาสามารถรับเด็กไปดูอุปการะแต่ว่าเราจะเน้นคืนสู่ครอบครัวเป็นหลักค่ะแล้วเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมของตัวเด็กแล้วเราต้องเตรียมความพร้อมของครอบครัวด้วยแล้วก็ชุมชนในการเฝ้าระวังอะค่ะ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังไซพูนนะคะ ก็คือว่าอบต.วังไซพูนเนี่ยเมื่อเขาได้รับแจ้งเหตุ จริงๆแล้วเขาจะมีทีมในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็อยู่ในทีมเวลาเราได้รับเคสเนี่ยก็ได้รับการแจ้งทั้งสองทางก็คือทางโรงพยาบาลวังไซพูนกับทางอบต.วังไซพูน ทีนี้พอเคสเนี่ยแจ้งเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ของเราคือเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวก็มีการหารือกันในเบื้องต้นแล้วเราก็ให้น้องลงไปสอบข้อเท็จจริงเพื่อนำข้อมูลเนี่ยมาเพื่อที่จะนำเข้ามาอย่างทีมสหวิชาชีพเพราะว่าบางครั้งเนี่ยข้อมูลจากในพื้นที่ที่เราได้รับแจ้งในเบื้องต้นอาจจะมีไม่เพียงพอนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่หรือไม่ก็นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยลงไปสอบข้อเท็จจริงแล้วก็วินิจฉัยปัญหาในเบื้องต้นก่อน พอเสร็จแล้วเนี่ยทางเราก็จะจัดประชุมทีมสหวิชาชีพโดยมีท่านอัยการจังหวัดเป็นประธานนะคะแล้วเราก็เอาเคสเนี่ยคุยในทีมว่าปัญหาความรุนแรงคืออะไรแล้วก็ทางทีมเนี่ยจะช่วยกันหาทางออกยังไงบ้างนะคะ ในทีมเนี่ยก็จะมี ทั้งอัยการสามสำนักงานคืออัยการจังหวัดอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์แล้วก็อัยการคดีเยาวชนและครอบครัวดูในประเด็นเรื่องข้อกฎหมายนะคะที่จะช่วยในเรื่องของ เรื่องการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความรุนแรงในครอบครัว บางครั้งอาจจะไม่ถึงขั้นดำเนินคดีแต่ว่าก็มีการดำเนินการทางด้านกฎหมายเพื่อเป็นการคุ้มครองด้านกฎหมายด้วยกับผู้ถูกกระทำในส่วนของการคุ้มครองสวัสดิภาพด้านอื่นๆอย่างเช่นการคุ้มครองเด็กก็ดีหรือในเรื่องของการศึกษาต่อของเด็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็คือในทีมเราก็มีทั้งเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลนักสังคมสงเคราะห์พมของบ้านพักเด็กนะคะก็อยู่ในทีมนี้พอเราคุยในทีมแล้วเนี่ยเราประสานงานกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะแจ้งกลับไปที่ทางอบต.หรือไม่ก็โรงพยาบาลวังไสภูนนะคะว่าเคสที่เราได้รับแจ้งมาเนี่ยเราจะดำเนินการอย่างไร